ดีครับน้องๆก็วันนี้ครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูว่า หนึ่งวันในการเป็นผู้ป่วย stroke เส้นเลือดสมองแตกเนี่ยเราทำอะไรบ้างเริ่มจากตื่นเลยตอนนี้นูน หกโมงครึ่ง พอดีเป๊ะ เวลาหกโมงครึ่งพอดีเป๊ะแต่เราจะทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยนะอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปสถาบันฟื้นฟูสิรินธรนะครับแล้วก็เราไปดูว่าเดี๋ยวเราต้องไปกายภาพอะไรบ้างสองตึกเลยนะสองสองสองตึกที่เราต้องทำคือกิจกรรมบำบัดแล้วก็กายภาพบำบัดเดี๋ยวเราไปดูกันที่สิรินธรครับว่าเราทำอะไรบ้างนี่ขอทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยก่อนเพิ่งตื่นมาดีเลยหกโมงครึ่งเป๊ะ ไปครับเจอกัน
เอาครับน้องๆ ตอนนี้เราก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่ศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูแล้วนะ อันนี้มันจะมีสองตึก อันนี้มันจะตึกกายภาพบำบัดนะ แต่ตึกกายภาพบำบัดเรามีนัดสิบโมงห้าสิบเป็นเป็นตึกที่สองที่เราต้องมาแต่เราต้องไปกิจกรรมบำตึกกิจกรรมบำบัดก่อนนะครับ นัดนัดนัดเก้าโมงสี่สิบ อ่ะเดี๋ยวเราไปตึกที่กิจกรรมบำบัดอันนี้มันมันจะมีเวลานัดของมันอยู่นะ แต่ละตึกเวลานัดจะไม่ตรงกัน เราจะไปตึกนู้นก่อนกิจกรรมก่อนแล้วค่อยมากายภาพ นะครับ เราต้องมาตึกนี้ก่อนครับ กิจกรรมบำบัดนัดเราเก้าโมงสี่สิบนะ เราทำอันนี้เสร็จแล้วเราค่อยไปห้องตึกกายภาพบำบัด มันจะเป็นสองตึกที่เราจะกายภาพไม่เหมือนกันนะครับ มาแล้ว ฮะ
ศอกเหยียดตรงไว้ มือเหยียดแขนแล้วก็พยายามผ่อนคลายให้มือปล่อยเอง เนี่ยแบบพยายามปล่อย มือเหยียดเลย พลิกมา เออแล้วก็จับ ค่อยๆตัวตรงไม่ต้องเกร็งนะปล่อยสบายๆข้างนั้นไม่ต้องเกร็งสบายๆค่อยๆปล่อย คือจับพอให้มันอยู่ในมือพอค่ะให้มันกระชับพอแต่ถ้าบางทีแน่นมากมันกลายเป็นเกร็งเอาแค่แบบไม่ไม่ให้มันหลุดมือ
ครับ
พอดีพอดีอ่าจับ อ่าปึ๊บ ปล่อยค่อยๆปล่อยเออโอเค อันนี้โยนหรือเปล่า แล้วค่อยๆจับค่อยๆจับ หายใจตามปกตินะไม่กั้นหายใจ
ชอบกันเลย
ไม่กั้นหายใจ อืม อย่าเบี้ยว <laughs> อย่าเบี้ยวตัวตรงเอ้ยตัวตรงตรง ยกขึ้นทำใหม่ยกใหม่ยกใหม่ อ่าคุมค่ะ เออ อ่ะ หายใจตามปกติ เออ ทำไมจับให้มั่นคงไม่เป็นไร อ่ะ แล้วก็ลงอ่ะจับให้มั่นคง ค่อยๆใจเย็นๆช้าๆทำให้มัน smooth ช้าๆคุมจังหวะการเคลื่อนไหว พอเราจับมือปึ๊บ เอานิ้วลงมาก่อนลงมาให้กระชับ โอเคจับแล้วค่อยๆยก smooth หน่อยปึ๊บอ่ะปรับท่านิดนึงบิดเข้าอ่าโอเค เอาออกง่ายๆเอ้ย อ่าจับอ่ามาจับไปยกขึ้น อืมอีกนิดนึง เหยียดนิ้วลงพยายามแบบเอาศอกมาให้มันเลยมาแล้วก็ค่อยๆแบบขยับมาแบบให้เหยียดเอาข้อมือลงใจเย็นๆข้อมือขึ้น แล้วจะ พลิกแขน ไม่เกร็งไม่เกร็งปล่อยสบายสบาย เหงื่อแตกหมดเลยค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆอ่าฮึบอ่าค่อยๆเออค่อยๆขยับ ยกมือขึ้น ค่อยๆวาง นี่ผ่อนลงหน่อยเออผ่อนลงหน่อย นี่เหยียดศอกมาข้างหน้าฮึบ อ่าไป ค่อยๆค่อยๆ smooth smooth อ่าค่อยวาง ปึ๊บอ่าแล้วหงายมือลงกด อ่าไป ปึ๊บไปเลยค่อยๆยกหายใจตามปกติ อ่าไม่ต้องเกร็งอ่าหงายมือ
มา เรามาต่อกันที่ กายภาพบำบัดเมื่อกี้ตึกที่เมื่อกี้กิจกรรมบำบัดนะช่วยเรื่องมือเรื่องแขน เหนื่อยไหม ทุกคนดูก็น่าจะเก่งตามนั่นแหละ ด้วยความที่มันไม่ใช่ข้างถนัดแล้วก็มันเป็นข้างที่อ่อนแรงไม่มีแรงมันก็เลยเก่งแล้วก็กั้นหายใจหมูเหนื่อยที่บางหายเลยทุกคนทำแต่ละท่าใช่ป่ะใจแทบขาด ไม่อะไรอะ <laughs> เพราะกั้นหายใจ เนี่ยเดี๋ยวมาต่อที่กายภาพบำบัดนะดูว่ากายภาพบำบัดมีอะไรบ้างที่ที่ตรงนู้นเราหนึ่งชั่วโมงที่ตรงนี้ก็หนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราไปต่อว่าเราทำอะไรต่อ มาครับน้องๆ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเมื่อไปไอศูนย์สถานบำบัดสิรินธรเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือพี่สาวของน้องผมในซอยเนี่ยเขาก็ป่วยเขาก็ไปใช่ไหม แล้วเขาก็มาแนะนำแต่เขามีไลน์ให้เราสแกนปุ๊บพอเราสแกนเข้าไปปุ๊บเราก็แจ้งประวัติเราเลยว่าเราป่วยเป็นตั้งแต่วันไหนยังไงเป็นเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมีคิวนัดไป อย่างผมเนี่ยพอได้พอได้สแกนไลน์นั้นแล้วใช่ไหมปุ๊บแฟนผมก็กรอกรายละเอียดเลยป่วยตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้อ่อนแรงซีกซ้าย ขากับแขนอะไรเงี้ยก็กรอก แล้วก็มีคิวไปปุ๊บ พอไปถึงที่ที่สิรินธรเสร็จปุ๊บใช่ไหมเอาประวัติเข้าไปส่งประวัติเข้าไปส่งไปไปยื่นไปไม่ได้ไปส่งไปยื่นไปยื่นปุ๊บเสร็จปุ๊บเราจะได้คิวมาเราก็ไปนั่งรอซักประวัติอันดับแรกเลยนะครับที่ที่ผมจะแนะนำถ้าเราได้คิวที่เราจะนัดไปครั้งแรกนะแต่แต่แต่ไอ้ที่ที่ที่สแกนให้เรากรอกประวัติเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ผมไม่รู้จริงว่าว่าว่าจะเอามายังไงนะเพราะน้องผมได้จากน้องผมเอามาให้แฟนผมมาสแกนแล้วก็เข้าไปประกอบรายละเอียดประมาณนั้นนะพอเสร็จแล้วใช่ไหมเราส่งแต่อันดับแรกเลยครับ พอเราหา เราจะส่งประวัติการป่วยของเราเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บพอไปที่สิรินธรวันแรกอ่ะที่จะต้องเตรียมไปนะประวัติการรักษาของของคนป่วยนะครับตั้งแต่วันแรกที่โรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่อย่าลืมเตรียมไปนะครับต้องเตรียมนะอันนี้ต้องเตรียมนะสำคัญนะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปนั่งรอแล้วเขาก็จะซักประวัติเราใช่ไหมซักประวัติเราเสร็จปุ๊บนู่นนี่นั่นปุ๊บผลเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เอาไปให้หมดนะทุกคนถ้าจะไปนะผมแนะนำต้องเอาไปเตรียมไปให้หมดนะครับจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายตอนหลังนะเตรียมไปเลยทีเดียวให้พร้อมครับประวัติการรักษาเราตั้งแต่วันแรกจนถึงล่าสุดที่เราไปรักษาว่าเราเราเราเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออแต่คุณหมอเขาจะแนะนำครับคุณหมอที่เรารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเรารักษาอยู่ว่าเราจะไปขอประวัติยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอประวัติมาเลยแล้วก็ไปยื่นที่สิรินธรเลยครับพอยื่นประวัติเสร็จปุ๊บเขาซักประวัติเสร็จปุ๊บเราก็นั่งรอตรวจพบหมอพอไปวันแรกเราจะยังไม่ได้เราจะยังไม่ได้คิวฟื้นฟูไอ ไอกายภาพบำบัดนะเราจะยังไม่ได้กายภาพบำบัดนะครับวันแรกอ่ะพอเราพบหมอเสร็จปุ๊บหมอจะประเมินอาการของเราครับคุณหมอจะประเมินอาการของเรานู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บของผมนี่ก็ประเมินว่าแรงขาดีแรงแขนไม่ค่อยมีเขาก็ทำใบมาให้เราว่าเราต้องไปไหนบ้างเราก็ไปยื่นยื่นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปที่อาคารบำบัดกับอาคารกิจกรรมบำบัดเออนั่นแหละไปยื่นเพื่อทำใบนัดสองมันจะมีสองอาคารนะครับแต่มันจะเป็นพวกเกี่ยวกับบำบัดเหมือนกันจะเป็นกิจกรรมบำบัดก็พวกที่ผมณต้นคลิปมาที่เป็นจับลูกบอลเรียงกลวยอะไรพวกนี้นั่นนะเป็นกิจกรรมบำบัดส่วนกายภาพบำบัดที่ผมทำใช้แรงขาออกกำลังกายขาโน่นนี่นั่นนั่นแหละคือ อาคารกายภาพบำบัดนั่นแหละประมาณนั้นนะทุกคนค่าใช้จ่ายของผมเสียเสียค่าใช้จ่ายเองเพราะผมขอใบส่งตัวจากโรงพยาบาลที่ผมรักษาคุณหมอเขาไม่ให้เขาบอกถ้าจะส่งตัวต้องส่งไปอีกที่หนึ่งยังไม่ได้ส่งที่สิรินธรถ้าเราขอใบส่งตัวได้มันจะ ประหยัดค่าใช้จ่ายลงมาได้นะครับต่อครั้งมันไม่เท่ากันนะบางวันผมก็แปดร้อยห้าสิบบางวันผมก็หกร้อยห้าสิบค่ารักษามันไม่เท่ากันนะอันนี้มีค่าอะไรบ้างผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ไปถามผมเลยนะครับก็เราผมก็ตั้งหน้าตั้งตากายภาพผมไปเรื่อยๆนะผมบอกเลยครับว่าดูแลดีครับที่นี่ดีมากบางคนไปเจออาจจะเจอไปไหนแล้วเจอคนพูดไม่ดีที่ไม่ดีบั่นทอนจิตใจพูดตตวาดพูดแบบไม่มีอะไรแต่ที่นี่ตั้งแต่ที่ผมมาตั้งตั้งแต่วันแรกจนจนจนวันนี้ที่รักษาอยู่ผมไม่เคยเจอครับมีแต่เล่น แซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยอืมอย่างแซวล่าสุดที่ผมโดนคือกูเสือกไปใส่เสื้อแมนยูไปไงเรียบร้อยกูใส่เสื้อแมนยูไปที่ไหนกูโดนแซวทุกที่ต้องทำใจนะอันนี้เรื่องนี้ต้องทำใจพลาดเองแต่ใจมันรักนะต่อให้แพ้ขนาดไหนก็ก็อยากใส่ก็คงมันรักอะใช่ป่ะแต่ไม่ดูนะถ้าดูเส้นเลือดสมองน่าจะแตกเพิ่ม แต่ไม่ดูช่วงนี้ไม่ได้ดูเลยจะชนะจะแพ้ช่างแม่งก่อนถอยออกมาก่อนเราถอยตัวออกมาก่อนนั่นแหละประมาณนั้นครับนั่นแหละที่ผมแนะนำไปต้องต้องคนต้องไปหาหาหาเองว่าว่าว่าเราจะไปส่งประวัติการรักษาจะไปรักษาที่นั่นจากจากไหนอันนี้ผมไม่ทราบจริงเพราะผมน้องมีไลน์มาให้ผมสแกนแล้วแฟนผมสแกนแล้วก็กรอกประวัติผมไปเลยแล้วก็จะมีคิวเรามาแต่อย่าลืมสำคัญมากนะที่อย่างที่ผมบอกนะครับประวัติการรักษาที่เราต้องเตรียมมาให้หมอนะครับสำคัญนะอันนี้สำคัญนะแต่ผมแนะนำครับไปเถอะนะแต่ขอให้เราได้ยืดแข้งยืดขาทำนู่นทำนี่สักนิดดีกว่าเรานอนอยู่เฉยๆเชื่อผมเออต่อให้แม่ได้ทำแค่นิดเดียวอ่ะทำเถอะดีกว่าดีกว่าเรานอนเฉยๆแบบโอดโอยไปวันๆไม่มีใครช่วยเราได้หรอกครับนอกจากตัวเราเองอันนี้คลิปนี้ต้องขอบคุณคุณหมอกับพี่ๆผู้ช่วยด้วยนะเขาจัดที่จัดทางให้ผมได้ถ่ายคลิปหน่อยนะไม่งั้นไม่มีคลิปแบบนี้ออกมาให้ทุกคนดูนะต้องขอบคุณคุณหมอผมเนี่ยผมผมผมปรึกษาคุณหมอกับพี่พี่ว่านะผมจะถ่ายคลิปผมอยากถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องๆถามเยอะบางคนถามเยอะแล้วผมตอบไม่ถูกน้องทำไงก็ทำคลิปออกมาให้มันจบๆไปเลยนะครับเผื่อเป็นเผื่อผู้ป่วยคนอื่นๆด้วยก็แล้วกันถ้าเราต้องไปรักษาที่เนี่ยเราต้องเตรียมอะไร อันดับแรกเตรียมใจด้วยไม่ใช่ไปเขาจับนี่จับหน่อยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวอย่างนี้ไม่ได้นะเขินเลยนะ เราต้องสู้นะของผมนี่นะอุ้ยคุณหมอพี่ผู้ช่วยใส่ใส่ถุงทรายอ่ะอันนี้ได้ไหมผมไม่เคยบอกไม่ได้นะผมบอกลองดูครับผมลองดูอันไหนไม่ได้ก็คือเดี๋ยวบอกให้เขาแล้วเขาจะไปเปลี่ยนน้ำหนักถอยน้ำหนักลงให้ไม่มีบอกไม่ได้ไม่ไม่ไม่เลยผมบอกลองลองดูครับอันไหนไหวแล้วก็ไปอันไหนไม่ไหวก็บอกเขาเวลาเขานวดเขาอะไรก็ถ้าเราเจ็บเราบอกเขาได้ครับเขาไม่มีมาดุนะว่าเราเจ็บแล้วเราไม่เนี่ยเขาไม่เขาไม่เคยดุนะ เขาบอกพี่ถ้าถ้าเจ็บบอกผมนะอะไรเงี้ยเออเขาก็นวดนวดให้เราอ่ะสบายด้วยคลายคลายดีเหมือนผ่อนคลายดีเขาก็นวดให้เราแต่ คนคนเขานวดให้เราเขาไม่รู้หรอกว่าเราเจ็บไม่เจ็บมันอยู่ที่ปากเราเขานวดอยู่ถ้าแบบว่าเราเขานวดอยู่แล้วเราเจ็บมากแบบว่าจนเจ็บมากถ้าปากมึงไม่มีบอกเขาว่าผมเจ็บก็ก็เรื่องของมึงเถอะเราบอกเขาได้แต่เขาไม่ว่าเขาไม่ด่าบอกเลยว่าผมเจ็บครับอันเนี้ยแต่แนะนำครับที่เนี่ยโอ้เครื่องอุปกรณ์กายภาพดีโอ้โคตรล้ำเออแล้วผมจะบอกว่าเขาจะมีตรงของผมเนี่ยผมไปเช้าเย็นกลับนะครับเขาจะมีแบบแอดมิดด้วยนะนอนที่นั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตื่นมาปุ๊บก็ทำอะไรกิจวัตรประจำวันให้เสร็จปุ๊บก็นั่งรถเข็นมา มาที่ห้องกายภาพเลยแบบมีแบบแอดมิดที่นอนที่นั่นด้วยแต่ราคานี้ผมไม่ทราบบ้างนะ ผมไม่ทราบนะครับเพราะผม เลือกเช้าเย็นกลับเพราะผมอยู่ในกรุงเทพประมาณไม่ได้ไกลกับผมมากแต่เดินทางก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน แล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบไปนอนอะไรแบบนั้นด้วยแต่ตอนนี้อาการผมเริ่มดีขึ้นมาเยอะมากนะครับ อืมดีขึ้นมาเยอะเยอะมากๆอ่ะผมอ่ะ อาการเบื้องต้นที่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 ผมรู้มานี่นี่ผมให้ดูของผมเส้นเลือดในสมองแตกอ่านี่นี่นี่ นี่เพจคุณหมอที่คุณหมอเขามาติดตามมาตามอาการผมมามาดูแลผมที่บ้านเนี่ยเขาก็เล่นเกมเหมือนกันใช่ไหมแล้วเขาเขาเขามาช่วยดูแลเคสผมเนี่ยที่บ้านเลยนะอาจารย์หมอคนเนี้ยบทวิเคราะห์เชิงลึกปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผล ทำให้อาการของผมเนี่ยอาจจะไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับแรกสำคัญที่สุดก็คือรอยโรคค่อนข้างกว้าง ครอบคลุมบริเวณเนื้อที่สมองบริเวณอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะทุกคนก็ดูเอา กินพื้นที่ประมาณ สี่จุดห้า คูณ สองจุดสี่ คูณ สามจุดสี่ และลามไปยังโพรงสมองรอยโรคขนาดนี้บางคนอาจจะเสียชีวิตหรือมีโอกาสนอนเป็นผักติดเตียงไปตลอดแต่พี่เอกโชคดีถึงมือหมอใช่ผมโชคดีอย่างผมเป็นเยอะนะเนี่ยไม่ใช่ไม่เยอะเพียงแค่ว่าผมรู้สึกตัวแล้วก็แฟนพาไปหาหมอไม่ใช่แบบว่าแบบวูบแล้วหัวไปโขกแล้วนอนยาวแล้วกว่าคนจะมาเจออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ผมโชคดีตรงนี้ครับถามว่าเป็นเยอะไหมเท่าที่อ่านผมว่าผมเป็นเยอะนะเพียงแค่ว่าเราไปหาหมอทันครับ ผมไม่หาหมอทันแค่นั้นเองมันก็เลยเป็นส่วนช่วยให้ให้ให้แบบว่าเราเลยไม่ได้หนักขนาดนั้นอะไรเงี้ยนั่นแหละก็หลักๆก็นั่นแหละถ้าจะไปแต่ผมแนะนำอ่ะถ้าเราป่วยเราสู้กับแม่งเหอะสู้กับมันเลยไปเลยเนี่ยศิรินธรผมแนะนำแต่มันมีค่าใช้จ่ายนะทุกคนไม่คิดแต่ถ้าเรามีบัตรหรือว่าขอใบส่งตัวได้มันก็จะลดค่าใช้จ่ายลงมาอีกผมแนะนำครับอย่าไปยอมมันเวลามันเป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยสู้แม่งเหอะสู้แม่งไปเลยโอเคก็ประมาณนี้ครับก็นะครับหนึ่งวันนะครับสำหรับ หนึ่งวันที่ผมป่วยเป็น stroke หรือเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ หนึ่งวันเนี่ยผมใช้ชีวิตในประมาณเนี้ยก็ทำอย่างนี้ทุกวันหนึ่งอาทิตย์นะครับหมอนัดผมห้าวันในการกายภาพบำบัด หนึ่งอาทิตย์ห้าวันครับผมไปจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์เลย แต่ถ้าวันไหนผมไม่ไปผมก็จะกายภาพอยู่บ้านครับไม่ได้ไม่ได้นอนนอนอย่างเดียวป่วยโอดโอยไม่ใช่นะผมก็จะลุกทำนู่นนี่ของของผมอ่ะผมมีลอกดึงเห็นไหมนั่นแหละ มีลู่วิ่งอยู่ในห้องผมก็ขึ้นสามารถขึ้นไปเดินออกกำลังกายได้อะไรได้โดยที่ผมไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยอ่ะเออแล้วพวกนี้อยู่เฉยไม่ได้ครับอยู่เฉยเดี๋ยวแม่งได้ใจ ลุกขึ้นซัดกับแม่งไปเลยก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมนะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะลองย้อนไปดูนะในคลิปผมบอกไปหมดแล้วนะนะก็เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วยทุกทุกทุกโรคแหละครับอันตรายหมดไม่อยากเป็นผมแนะนำให้ตรวจสุขภาพครับข้างในเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าได้ว่าเราเป็นอะไรบ้าง ผมเนี่ยผมคิดว่าโอ้ยกูแข็งแรงมากเลยกูฟิตเนสทุกวันโอ้โหกูไม่เป็นอะไรผมคิดผิดมาตลอดไม่จริงครับ ข้างในเราไม่รู้เลยครับว่าเป็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้น ดูแลสุขภาพกันทุกอย่างมันมีผลต่อสุขภาพเราหมดนะการใช้ชีวิตประจำวันอะส่วนปัจจัยว่าเป็นเพราะอะไรนู่นนี่นั่นอันนี้ผมบอกได้ไม่หมดครับลองไปหาความรู้เอาเองอันนี้ผมผมผมพูดไม่ได้จริงเพราะผมไม่รู้แต่รู้เดียวว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีผลต่อ โรคทุกโรคแหละในร่างกายอ่ะดูแลเพราะฉะนั้นมันดูแลสุขภาพครับตรวจสุขภาพบ่อยๆเหล้าบุหรี่เนี่ยตัวดีไอ้บุหรี่ยิ่งบุหรี่นี่ตัวยิ่งตัวทำลายล้างผมบอกให้ผมเลิกมาสี่ปีสี่ถึงห้าปีแล้วเนี่ยนี่ขนาดเลิกไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่นะอยู่ดีมันโดนแม่งแม่งซัดผมเลยมาแบบแบบว่ามาแบบไม่ตั้งตัวเลยนั่นแหละก็ตามนั้นครับก็อยากไป หรือว่ามีญาติใครป่วยแล้วอยากอยากจะมากายภาพที่สิรินธรต้องทำยังไงก็ดูคลิปนี้จบเลยครับ นะแต่ผมไม่รู้อย่างเดียวว่าน้องที่ให้ผมเอาเอาสแกนไลน์อันนั้นอะว่าต้องไปเอาจากไหนมาผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบลองไป search หา search ดูน่าจะมีอยู่นะ ลองดูครับผมรู้เท่าที่ผมรู้แล้วผมมาแนะนำบอกเท่าที่ผม เท่าที่ผมรู้แล้วกันอันไหนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆครับแต่อยากให้สู้นะถ้าเป็นอะไรพวกนี้สู้ไปครับอย่าไปยอมมันโอเคนะเอาไว้เจอกันหน่อยครับคลิปคลิปคลิปอื่นๆน่าจะขอให้ไปเล่นเกมแล้วนะไม่อยากไม่อยากอยู่เฉยๆแล้วอยากเล่นเกมแล้วอยากทำงาน อยากทำงานแล้วครับไม่อยากอยู่เฉยๆแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ อัปเดตอาการให้ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย